โอ้ยตื่นเต้น
โอ้ยตื่นเต้น <laughs> มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเปิดได้น้ำผลไม้
หนึ่งสองสวัสดีค่ะน้องใบปอค่ะ
1 2 สวัสดีค่ะ แม่เกดค่ะ วันนี้นะคะแม่เกดกับน้องใบปอเราก็จะมาเล่นเกม
เผ็ด vs น้ำผลไม้ค่ะ
เผ็ด vs น้ำผลไม้นั่นเองนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเปิดได้อะไรนะคะ กติกาของเราก็เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือ
เป่ายิงฉุบค่ะ
เป่ายิงฉุบวัดดวงกันนะคะ ว่าใครจะได้เป็นคนเปิดก่อนนะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่น
ใช่ค่ะ
น้องใบปอจะให้อะไรเยอะกว่ากันคะสะสมคะแนนโดยการใครเปิดได้อะไรเยอะกว่ากัน
น้ำผลไม้เยอะที่สุดค่ะ
น้องใบปอจะให้คนที่เปิดได้น้ำผลไม้เยอะที่สุด คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมนะคะ
ค่ะ
แม่ก็ขอให้น้องๆที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของน้องใบปอนะคะ ก็ขอให้กดติดตามที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แม่ก็จะให้เวลา 5 วินาทีด้วยกัน
5
5 4 3 2 1 0 กดเลย
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นรอบที่1กันเลยนะคะ อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบน้องใบปอชนะ น้องใบปอเป็นคนเลือกก่อนนะคะ เอาอันไหนดี นึกดีๆนะคะ นึกดีๆ เอาอันไหนดี เราจะสะสมคะแนนด้วยการเปิดได้อะไรนะ
เปิดได้น้ำผลไม้เยอะที่สุดค่ะ
โอเค 1 2 3 โอ้โห
1 2 3 เย้
น้องใบปอได้
น้ำผลไม้ค่ะเป็นน้ำฝรั่งนี่
ของแม่นะคะก็เป็นน้ำพริกแกงป่านะคะนี่เป็นของเผ็ดนะคะ โอ้โหน้องใบปอเปิดมารอบแรกก็ได้เป็นน้ำผลไม้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน้องใบปอได้ไป1คะแนน ต่อไปเป็นรอบที่2นะคะ รอบนี้แม่ก็จะเป็นคนเลือกใช่ไหมคะ
ใช่
แม่ก็จะเป็นคนเลือกนะแม่เอานี้ค่ะ โอเค 1 2 3เย้
1 2 3
แม่ได้น้ำผลไม
น้ำใบปอได้น้ำพริกนรกค่ะ
้ น้องใบปอเป็นของเผ็ดนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำพริกนรกนะคะ ส่วนแม่ก็เป็นน้ำส้มนะคะ นี่ ก็เป็นน้ำผลไม้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแม่ก็ได้มา1 คะแนนน้องใบปอก็1 คะแน
1 คะแนน 1 คะแน
น
น
ต่อไปเป็นรอบที่
3
3นะคะ รอบนี้ใครเลือกคะ
น้องใบปอค่ะ
น้องใบปอเป็นคนเลือกนะคะ โอเค โอเค
1 2 3
เย้ น้องใบปอเป็นคนเลือกเองนะ น้องใบปอได้น้ำพริกอะไรเนี่ย น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ นี่เป็นของเผ็ดนะคะ ส่วนแม่ได้เป็นน้ำองุ่นนะคะ นี่เป็นน้ำผลไม้นะคะ น้องใบปอเป็นยังไงบ้าง สรุปคะแนนกันนะคะ แม่ก็ได้มา2คะแนนนะคะ น้องใบปอก็1คะแนน ต่อไปเป็นรอบที่4นะคะ
4
รอบนี้แม่เป็นคนเลือกนะคะ แม่เอาข้างหน้าค่ะ
1 2
1 2 โอ้โห Baipor ได้
น้ำผลไม้ค่ะเป็นน้ำแอปเปิ้ล
ของน้องใบปอเป็นน้ำผลไม้นะคะ น้ำแอปเปิลของแม่ได้เป็นอะไรคะนี่
เป็น
เป็นของเผ็ดนะคะเป็น
โม โลนา
โบโลน่าพริกนะคะ นี่เป็นของเผ็ดนะคะเพราะว่ามันมีพริกผสมอยู่ในโบโลน่านะคะนี่
พริกแล้วก็ชีส
เพราะฉะนั้นแล้วน้องใบปอได้ไป
2 คะแน
2 คะแนน แม่ก็ 2 คะแนน
น 2 คะแน น
ต่อไปเป็นรอบสุดท้ายคือรอบที่ 5 นะคะ
5
รอบนี้เราก็จะมาตัดสินกันนะคะ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีคะแนนเสมอกันคือ2-2 นะคะ รอบนี้ใครเลือกคะ
น้องใบปอค่ะ
โอเค น้องใบปอเลือก เลือกดีๆนะคะ <laughs> เลือกดีๆนะคะ เอาไหนคะ โอเค
โอ้ยตื่นเต้น
โอ้ยตื่นเต้น <laughs> มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเปิดได้น้ำผลไม้
1 2 3
1 2 3 เย้ <laughs> น้องใบปอได้เป็นน้ำ
แครอท
แครอทนะคะ แม่ได้เป็นเบนโตะรสเผ็ดนะคะ นี่เป็นของเผ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเกมวันนี้ของเราน้ำผลไม้ vs ของเผ็ด เราสะสมคะแนนด้วยกัน ใครเปิดได้น้ำผลไม้เยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะนะคะ
น้ำ
สรุปคะแนนก็คือน้องใบปอได้ไป 3 คะแนนส่วนแม่ได้ 2 คะแนน
2 คะแนน 2 คะแนน
น้องใบปอเป็นฝ่ายชนะ
เย้ สำหรับคลิปนี้น้องใบปอก็มีคำถามค่ะ ก็คือรอบที่2ใครได้น้ำผลไม้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกน้องใบปอข้างล่างนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องใบปอก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ